อธิษฐานนี่ท่านว่ายังไงท่านว่า ภูเขาหิน ตั้งมั่นดีแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวด้วยลมแรงกล้าย่อมตั้งอยู่ในฐานของตนนั่นเองแม้ฉันใด ถึงตัวท่านก็จงเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในอธิษฐานบารมีฉันนั้นเหมือนกัน ถึงฝั่งแห่งอธิษฐานบารมีแล้วก็จะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณได้ อธิษฐานบารมี แล้วท่านว่าไว้ไงท่าน สอนตัวเองว่าไง การสะสมบารมีมีทานเป็นต้น เว้นความเป็นผู้มีปัญญาและความกล้าในอธิษฐานเสียแล้วย่อมมีไม่ได้ เข้าใจไหมนั่งคอตะแคงเลย การสะสมบารมีนี่มีทานบารมีเป็นต้นนี่เว้นความเป็นผู้มีปัญญาและความกล้าในอธิษฐานนี่ อธิษฐานคือหนักแน่น ไม่หวั่นไหวจะทำอะไรก็ จะไม่ล้มเลิกในกลางทาง ตั้งใจว่าจะทำแล้ว บางทีเราก็ล้มเลิกได้ใช่ไหมแต่ถ้าเรามีอธิษฐานลงไปแล้วเราจะไม่ล้มเลิกเป็นอันขาดถ้ายังไม่สำเร็จเราจะไม่ทิ้ง เราจะไม่ล้มเลิกในกลางทางอย่างนี้นะครับ เหมือนมาในโครงการนี้จะยังไงก็แล้วแต่ผมจะไม่กลับวัดเป็นอันขาดประมาณนี้ อย่างนี้แล้วก็ได้